เอาแล้วถ้าไม่ไม่สวดไม่บริกรรม สวดกับบริกรรมนี่ไม่เหมือนกันใช่ไหม บริกรรมมันจะพูดซ้ำๆอยู่ในใจพุทโธพุทโธอะไร ถ้าจะให้พูดเรียกชื่อตัวเองแบบพุทโธบ้าง จะเป็นยังไงบ้างเนาะ ลองมาเรียกตัวเองดูบ้าง เอาไหมโยมเตาลองเอาบริกรรมตัวเองชื่อตัวเองแทนพุทโธ ลองดู จะได้รู้ว่าโอ้ยมันน่ารำคาญมันบ่นอยู่ได้ตัวเองนะ ไม่ห้ามหรอกครับอยากจะให้ไปเรียนรู้ว่ามัน ไอ้บริกรรมเป็นยังไง บัญญัติเป็นยังไง แล้วปรมัตถ์เป็นยังไง มันต้องรู้ทั้งบัญญัติรู้ทั้งปรมัตถ์ นอกจากมันไม่ไหวจริงๆโอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยนอนไม่หลับ ต้องสวดมนต์สักหน่อยอ้าวอย่างนั้นก็นิมนต์เลย ไม่ว่ากันนะแต่ถ้านอนหลับสบายไม่จำเป็นต้องไปสวดก็ได้ นะ ไม่สวดเจริญพุทธคุณได้ไหมธรรมคุณสังฆคุณได้ไหม นะ ผมแนะนำให้โยมไปทำรอบๆต้นพระศรีมหาโพธิ์แหละเจริญพุทธานุสติพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ไม่รู้โยมสวดหรือเปล่า สวดก็อาจจะได้เยอะนะ ได้เป็นกอบเป็นกำ นะ เอามีอะไรต่อ นิมนต์เลย ท่าน ประสิทธิ์ ผมให้ฉายาท่านแล้วนะ ชำนาญภัย แต่จะหลงป่านะ แต่เดี๋ยวผมจะนำออกจากป่านะ แล้วก็เป็นประสิทธิ์ชำนาญไพร แต่ตอนนี้อาจจะเป็นท่านประสิทธิ์หลงป่า ป่าใหญ่ที่หนาทิพย์ด้วย เอานิมนต์ เล่าประสบการณ์ตรงให้ฟังนะ
ลืมไป พอมีนัด <laughs> ก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์
คือเมื่อเช้าก็คุย แล้วผมก็ส่งไลน์ไปให้อีกแล้วจะลืมได้ยังไง
มันช่วงกลางวัน <laughs> ลงมาที่ลานโพ มาเปลี่ยนอิริยาบถที่ลานโพแล้วก็ ขึ้นไปเดินไปเดินมาก็ สงสัยนั่งหลับเดียว
เดี๋ยวไปหลับที่ไหน
ข้างหลังนั่นแหละที่ปฏิบัติอยู่ ตรง
เมื่อกี้พูดถึงลานโพ
ครับตอนกลางวัน
นั่นที่ไปหลับที่ลานโพหรือเปล่า
ไม่ไม่เลยไม่ได้
แล้วไปหลับที่ไหน
หมาย ข้างหลัง
นึกไม่ออกไว้ข้างหลังคืออันไหน
ข้างหลังอ่ะ
หลังกุฏิ
หลังกุฏิ
ที่กุฏิหรือเปล่า
นั่งปฏิบัติอยู่ หลับนิดหน่อย
อ๋อ
ก็มันเราหลับตื่นตื่นเราหลับตื่นตื่นอากาศมันร้อนมันแต่พอเราเผลอแป๊บเดียว มารู้สึกตัวอีกทีนึงเอ้า หลับได้ยังไงวันนี้อากาศอากาศอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรพระอาจารย์นำเสนอ
ถ้าเป็นอภิธรรมเขาเรียกสัสังขาริก
อ๋อ
สภาพจิตที่ถูกชักชวน ถ้าเป็นนิวรณ์ก็เรียกถีนมิทะ
ถีนมิทะ
นะ ถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งสำนวนอภิธรรมก็คือ รักษาภวังค์ หลับ ความหมายเดียวกันนี่แหละ
ลงภวังค์ว่างั้นเถอะ
ก็นั่นแหละลงภวังค์หรือรักษาภวังค์ แล้วเกิดจากอะไร ถีนมิทะ นั่นแหละตัวถีนะกับมิทะนั่นแหละ
อ่า
มันชักชวนให้หลับ เอาแล้วยังไงต่อไป แล้วตื่นมาได้ยังไงหรือหรือโยมเต่าไปเรียก
ตอนนั้นตื่นนานแล้วล่ะไปเข้าห้องน้ำไปซักซักผ้านิดหน่อย
แต่ว่ายัง นึกไม่ออกว่าที่นี่เขามีประชุมใช่ไหม
ก็ ลืมดูเวลาเพราะว่าสี่โมงเย็นนะ
เออนั่นสิ
อ่า
ลืมอะไรก็ไม่ว่าอย่าลืมสติก็แล้วกัน
ครับ นี่แหละกำลังจะวกเข้ามาตัวนี้นะ
อ่า
อ่า ที่ว่า มันหลับหลับตื่นตื่นแล้วมันถอยสสังขาริกเนี่ย อ่าสติมันอ่อนแล้วก็ตัวสำรวมอ่อน อ่าสติมันก็ก็ก็มีการสังเกตอยู่นะพระอาจารย์ มันนั่งอยู่ลานเดินอยู่ลานโพประมาณ สิบห้านาทีแล้วก็เลยนั่งเพราะมันเที่ยงนะ มันมันมันเที่ยงมันก็ได้ฟิลเหมือนกันนะ จิตคิดจะเริ่มต้นปฏิบัตินะมันมีแน่นอนแต่ทีนี้ถึงเรารู้ทันรู้ไม่ทัน มันก็ปนปนกันอยู่นะพระอาจารย์ที่พระอาจารย์บอกว่า
ลองเอาเฉพาะไอ้ตรงที่มันชักชวนนะตรงไหนตรงร้อนๆแล้วอยู่ต้นโพ
จะ
หรือร้อนๆแล้วไปอยู่กุฏิ
<laughs> ไม่ใช่
เอาให้มันชัดเจนในตรงไหนใคร
คือว่าตัวอารมณ์หมายหมายถึงว่าตัวตัวที่มากระทบนะ ตัวอารมณ์นะมันอบอ้าวใช่ไหมอากาศเราต้องบอกว่า ร้อนไหมไม่ต้องบอก มัน มันร้อนของมันอยู่แล้ว
ให้มันบอกเราเนี่ย
อ่า
ร้อนหรือหนาวเย็นหรือร้อนอะไรให้มันบอกเราไม่ใช่เราบอกมัน
ครับนั่นแหละว่าพระพระอาจารย์ให้ให้ผมมา มารีแม็กแล้วมาเริ่มต้นตรงนี้ใหม่มา มามาดู ตัวที่มันจะปฏิบัตินะตัวเริ่มต้นน่ะพูดง่ายๆเลย
ตัวตั้งท่า
นะนะ
จิตคิดจะดู
นะนั่นแหละ ก็
แล้วต้องมาเรียนรู้ไอ้จิตที่ไม่คิดจะดูบ้างไม่คิดจะปฏิบัติ
ทั้งสองอย่าง
เออ
กำลังเรียนอยู่ตอนนี้
อ่าไปเรียนรู้เอา
แต่แต่มันก็แปลกนะพระอาจารย์ แปลกตรงตรงที่ว่าแต่ละวันนี้ มันจะเปลี่ยน เปลี่ยน ความรู้สึกตัว
จริงๆแล้วมันต้อง
เปลี่ยนเปลี่ยนจากเก่ามากๆเลย
มันต้องเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ทั้งหมดโดยสิ้นเชิง
อ่า อ่า
ถ้าเป็นหมากรุกอ่ะหมากคอสอ่ะเดินก็แพ้แล้วทำไง ล้มกระดานตั้งตั้งใหม่
ททีนี้พระอาจารย์ ถ้าอยู่เฉยๆมันนิ่ง
เฉย
แป๊บแป๊บเดียวนะ
เฉยในที่นี้หมายถึงไม่ทำกรรมฐาน
ใช่ กิจจิต
จะจะนานจะแป๊บไม่มีปัญหาหรอก
กิจจะรวม เหมือน อ่าสมมติว่าปอดเสียงหมาวิ่งปอดเขาเอามาฟืนมาเอาขนฟืนมาอะไร อ่าลมก็ไม่มีเบาๆให้อยู่เฉยๆแป๊บเดียว มันจะรวมตัวเข้ารวมเข้าเข้าที่ที่ที่
รวมที่ไหนอ่ะ
รวมที่ใจ
เออ
แต่แต่ทีนี้ ถ้าผมไม่ขยับ
อ่า
ผมต้องขยับขามั่งอะไรมั่งอะ
เออก็
อิริยาบถย่อยอะทีนี้มันก็
อ่า ก่อนที่ก่อนที่จะทำอย่างนั้นน่ะ
มัน ก็รู้อยู่แต่ตั้งใจ
รู้สึกไม่ชอบมันไหม
ใช่ว่าอาจารย์ตัวตัวนี้มันเร็วมากเลย
เออ อ่า
ก็รู้เออ
แต่จริงๆต้องทำใจให้เป็นนักศึกษาเรียนรู้กับเขา
ครับ
มีไหมที่เขารู้แล้วมีชอบกับไม่ชอบนั่นแหละมีกับไม่มีอะไรเลยรู้เท่านั้นแหละ แล้วก็มันไม่สะดวก ก็บริหารไปอยากขยับมือขยับเท้านั่นแหละ เหมือนกับที่ทำเมื่อกี้เนี่ยไม่ชอบแล้วก็ขยับ
อืม
เพื่อให้มันหาย แต่ต่อมารู้แล้วก็ขยับมันจะหายไม่หายเรื่องของมัน
ครับผม
ไม่ใช่เปลี่ยนเพื่อให้มันหาย แต่เปลี่ยนไปเพราะอะไร เพราะมันไม่สะดวกแก่การปฏิบัติ เอาไปใช้นะ ไม่สงวนลิขสิทธิ์หรอก มันมันคล้ายกันมาก
อืม
แต่ถ้าอโยนิโสมนสิการใส่ใจไว้ผิดอกุศลเขาก็เกิดโทสะไม่ชอบนั่นแหละ แต่จะเปลี่ยนแก้ให้หายให้สบาย แต่ถ้าโยนิโสเกิดก็เปลี่ยนแก้เหมือนกันแหละหายสบายเหมือนกัน แต่ไม่เกิดอกุศลโทสะ ไปเรียนรู้เอา
อ่า แล้วที่แปลกนะ ที่แปลกเสริม
แปลกทุกเรื่องแหละ
แปลกความแปลกในอารมณ์ความเป็นอยู่ มัน มันคล้ายๆว่าเวลาผมเคลิ้มนะคล้ายๆว่ามีคนไปเรียกบ่อย
มีใครมาเยี่ยม
ๆมัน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 เกิดแค่ว่า มันมีความรู้สึกตัวแค่ว่ามีคนมามาเรียก
มีหรือเปล่าละคนน่ะ
มันไม่มีมันไม่มี
นั่นเนี่ยแสดงว่ามีผี
<laughs> มันไม่มี
เออมันมีผีมากระซิบบอก
คล้ายๆว่าจิตเราจิตเรามันตื่นเร็ว
เออนั่นแหละแต่ตัวมากระซิบบอกนั่นแหละ
อ่า อ่า
ที่เหมือนมีคนมานั่นแหละตัวนั้นอะไรรู้ไหม ไม่รู้อ่ะ เพราะมันพวกเดียวกัน
อ่า
ไม่รู้หรอก ก็ไม่รู้ต่อไป ดีไหม เอาไปเรียนรู้เอาแล้วเดี๋ยวให้มันบอกเราบ้าง ว่ามันเป็นเพราะอะไร เกิดจากจิตรวมตัวนิมิตมโนภาพอะไรพวกนั้นแหละ แล้วมันเป็นเหมือนใครมาเรียกอะไรแบบนั้นนะ
มันมันคล้ายๆว่ามันเริ่มจะรู้ รู้ว่าผมเปลี่ยนเปลี่ยนมามาเป็นไม่ปฏิบัติ
เออคนละคนละพวกกันแล้ว
นะ มันแค่มันคล้ายๆว่าเอ้ย มึงมาเจ็ดแปดวันนะ เองมาเจ็ดแปดวันนี่ ข้าต้องเปลี่ยนท่าแล้วเงี้ย เออข้าไม่เองเองทำเป็นไม่ทำอะไรเลยข้าก็งงมันคล้ายๆมันจะเป็นเป็นอย่างนี้อ่ะ แต่แต่ที่ที่ผมพูดให้พระเดชพระคุณฟังทุกเช้าทุกเช้าที่ออกออกมารับบิณฑบาต อ่าช่วง สามสี่ วันสุดท้ายมาเนี้ย เออ มันไม่เหมือนเก่า
ไม่เหมือนยังไง
คือการรับอารมณ์รับรับรู้ความรู้สึกตัว
เมื่อก่อนไม่ได้รับลมอารมณ์อย่างนี้ใช่ไหม ตาไม่ได้เห็นแบบนี้ใช่ไหม
ไม่
หูไม่ได้ยินแบบนี้ใช่ไหม
มันคล้ายคลึงกัน
นั่นแต่สิมันไม่ได้เป็นอย่างนี้สิ
มันเกือบจะเป็นตัวเดียวกันแต่พอมา
มันเหมือนกับตาไม่ได้เห็น
อ่าอ่า
แบบนี้ มันเห็นอะไรก็ไม่รู้
อื
หู
ม
ได้ยินอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละมันต่างกัน
มันคล้ายๆว่าเราทำสำรวมอยู่ตลอด
เออตัวนั้นแหละ
ที่พระเดชพระคุณว่า อ่าเอ้ยท่านทำกรรมฐานแบบไม่รู้ มันมันกลมกลืนอ่ะ
เออ
ผมก็ว่าใช่แน่นอนเพราะว่า
นั่นแหละตัวนั้นแหละที่มันทำให้
เพราะว่าพระอาจารย์บอกว่า
ทำให้สภาพจิตเสีย
จิตมันรวมท่านประสิทธิ์ไม่รู้ว่าเนี่ย
เสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติ
ก็เลยอ๋อจิตรวมเป็นอย่างนี้เอง
นั่นแหละตัวนั้นน่ะจิตรวมตัวนั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวก็มีมโนภาพ แล้วก็รวมพลังเพ่งจะดูอะไรจะรู้อะไรนั่นแหละตัวนั้นนะ
อืม
นั่นให้เรียนรู้กับเขาที่ทำไว้เนี่ยทำมากี่ปีแล้ว
สิบกว่าปี
เออทำต่อไปหรือไงหรือหยุดทำบ้างให้มันเรียนรู้กันบ้างให้มันรู้เองบ้าง มันจะมี คือไม่ทำแบบที่เคยทำ
ใช่
ทำเริ่มตั้งแต่ทำสำรวมทำสังเกตทำความรู้สึกตัวทำอะไรทุกรูปแบบอะไรเลิก เลิกทุกขบวนท่าแบบนั้นเลิกทั้งหมด เพราะมันไม่ไปไหนหรอกทำมาตั้งสิบกว่าปีอะ
แต่ แต่มันก็แปลกนะ
แปลกอีกแล้ว
ที่ว่าแปลกเนี่ย มันขยับจากของเก่านิดๆหน่อยๆ แต่
เออ
มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ แต่ก่อนเนี่ยเหมือนกับว่า เราเราได้มีเจตนาตั้งใจปฏิบัติอยู่อยู่บ่อยๆคือมีความเพียรอะ มีอามีอาตาปีสัมปชาโนสติมาอยู่ตลอดอะมันมีความรู้สึกอย่างนั้นอะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอกไม่ใช่อาตาปีตรงนั้นมันเพียรขยันทำมากกว่า โลภะ
อ่า ตัณ
ตัณหามันร่วมกับวิริยะ
ตัวตัณหา
ขยันทำ
ครับผม
แล้วทำไปทำมาก็วนอยู่ที่เดิม
อืม
แต่ถ้าความเพียรอาตาปีสัมปชาโนสติมาจะไม่วนที่เดิมหรอก
อ่า
มันรู้แล้วมันจะต้องเจริญต้องพัฒนา จัตตาโลสติปัฏฐานา ภาวิตาพหุลีกตา อินทริยสังวรสีลังปริปุเรนติ สติปัฏฐานสี่ที่บุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้วย่อมยังอินทรีย์สังวรและศีลให้เจริญ มันต้องเข้าหลักนี้แต่ถ้าวนที่เดิมประเภทพายเรือวนอยู่ในอ่างไม่ไปไหนหรอก ไม่ใช่อาตาปีแน่นอน อาตาปีนะเพียรเพื่อเผาผลาญกิเลสให้เล่าร้อนนะ ได้ได้
เออพระมหาเข้าใจเนาะ <laughs> นี่
เข้าใจแล้ว
แต่ถ้าของธรรมชาติแล้วมันทำขึ้นไม่ได้ มันต้องมีความพร้อมของเขา
มันมีอีกอย่างหนึ่ง คล้ายๆกับความเพียรนี่แหละแต่ความเพียรตัวเนี้ยมันไปร่วมกับตัณหาขยันทำ แล้วมันเข้าใจว่ามันดูมันรู้มันสำรวม